สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ โดยเฉพาะแฟนๆเด็กผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ไม่ทราบว่าหายหัวร้อนกันฟื้นตัวกันหรือยังนะครับผม ผมเป็นหนึ่งที่แบบยังตึงไม่หายเลยนะ อ่ะ ก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเละเป็นโจ๊กครับ เละเป็นขี้คาโอลด์แทฟฟอร์ดครับ เริ่มเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่มา 3 เกมเล่นในบ้านไป 2 นัด โดนยิงไป 9 ลูก แล้วก็ยิงได้มาแค่ 2 ลูกเท่านั้นเอง เมื่อคืนนี้ก็ เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์ครับ โดนยำไป 6-1 ด้วยกัน คือปัญหาแบบโผล่มาให้เห็นเพียบเลยนะสำหรับแมนยูไนเต็ดก็คือแผงกองหลังนี่แบบ รั่วแล้วรั่วอีก แล้วก็ไม่มีความเด็ดขาดในการสกัดบอลครับ โดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กควายเงี้ยไม่ว่าจะเป็นมงสกัดจ่ายบอลนะครับผม แล้วก็ การที่แบบว่าเสียลูกฟรีคิก แทนที่จะเดินไป ขวางคู่ต่อสู้ไม่ให้เล่นบอลเร็วก็ไม่ทำนะครับผมทำให้เพื่อนแบบ หลุดตำแหน่งแล้วก็ โดนสเปอร์เนี่ยแฮร์รี่เคนจ่ายบอลให้ซอนฮึงมินหลุดเข้าไปยิงได้อย่างนี้อีก แล้วก็ ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยอย่างไอ้เจ้าอิลิกบายี่ก็จ่ายบอลไปให้เพื่อนแล้วก็โดนตัดบอลไปทั้งๆที่แบบเพื่อนโดนสเปอร์ลุมอยู่นะฮะปัญหาเยอะแยะครับลุคชอก็หลุดตำแหน่งฮะคือปัญหาลุมเล้าแล้วสุดท้ายก็โดนมา 6 ลูกใบแดงก็โดนด้วยอองโตนี่มาซิยาวไปเสียเหลี่ยมอิลิกลาเมล่านะครับผมแทนที่ ตัวเองจะควบคุมอารมณ์ที่ดีมากกว่านี้ฮะก็เลยสุดท้ายทำไม่ได้โดนใบแดงออกไปทีมเลยเสียเปรียบก็โดนไป 6 เม็ดนะครับผมก็คิดว่าเฮ้ยเฮ้ยแม่งโดน 6 ลูก ตายแน่นอนวันพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าคู่ที่แข่งต่อจากแมนยูแม่งคือลิเวอร์พูลเจอกับวิลล่าก่อนเกมหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลกินแน่นอนครับผมมาดูแบบในช่วงประมาณสักครึ่งชั่วโมงแรกเห็นวิลล่านำ 2-0 เอ้ยผมคิดว่าเดี๋ยวยังไงลิเวอร์พูลกลับมาได้ครับก็กลับไปนอนงีบนิดนึงตื่นขึ้นมา <laughs> เอาเฮ้ยโอ้โหแมนยูไม่เหงาแล้วครับเพราะว่าวิลล่าครับแม่งโคตรเซอร์ไพรส์ครับถล่มลิเวอร์พูลไป 7-2 ด้วยกันผมก็ตื่นมานั่งดูมันเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ยิงเป็นตรงฮะพอไม่มีอลิสันเบเกอร์เป็นอาเดรียนนี่ ก็ถือว่า ความเหนียวของลิเวอร์พูลก็ลดลงไปเยอะมากๆเลยแล้วต้องบอกว่าวิลล่าเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็เล่น เท่าที่ดูนะก็ค่อนข้างใช้ได้เลยแล้วก็ยิงเป็นเข้าอ่ะคือแบบไม่ว่าจะยิงเข้าโดยตรงหรือแบบยิงฉลับคือยิงฉลับเข้าเยอะมากเลยนะก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลไปซะอย่างนั้นนะฮะก็เอาเป็นว่าแฟนแมนยูกับแฟนหงส์ครับเราจะเป็นมิตรกันที่ดีนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้โดนเละมาด้วยกันทั้งคู่เลยดังคำที่บอกไว้ว่า you will never walk alone ครับคุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายนะฮะก็สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมที่4ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากลิเวอร์พูลกับแมนยูที่เละเทะไปแล้วครับเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เละเหมือนกันครับโดนคุณคอนเวสต์แฮมบุกมายำถึงบ้าน 3-0 ครับส่วนทีมที่เหลือฮะ แมนซิตี้ก็บุกไปเจอลีดเสมอ 1-1 ฮะคือชนะไม่ได้จริงลีดแม่งเก่งเกินฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะมี เอเวอร์ตันครับยังชนะรวดเหมือนเดิมฮะอาร์เซนอลก็เก็บชัยชนะได้ครับนั่นเลยทำให้สถานการณ์ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย เอเวอร์ตันเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มแรงจริงๆครับเพื่อนร่วมเมืองของลิเวอร์พูลเนี่ยก็4นัดชนะรวดเก็บไป12คะแนนเต็มเลยแล้วอันดับที่2ครับ แอสตันวิลล่าครับปีที่แล้วยังหนีตกชั้นอยู่เลยฮะปีนี้มาเริ่มต้นได้ดีมาก3นัดเนี่ยเตะไปชนะรวดเก็บ9คะแนนเต็มเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเมื่อคืนนี้โอ้โห พอชนะลิเวอร์พูลนี่ บอกเลยว่าคนแทบจะลืมภาพของวิลล่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วไปเลยนะฮะเลสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าจะแพ้ไปครับก็ยังอยู่ที่3นะครับผมมี9คะแนนเหมือนกันอาร์เซนอลอยู่ที่4มี9คะแนนลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ที่5ครับมี9คะแนนเหมือนกันครับแต่ที่น่าอเนจอนาถใจนะครับผมนั่นก็คือแมนยูไนเต็ดครับก็ มีอันดับอยู่ที่16ด้วยกันนะครับผมอยู่ที่3คะแนนนะครับผมก็ ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดหรือเปล่านะฮะก็อย่างบอกถ้าเป็นผมนะในช่วง2อาทิตย์ต่อจากนี้เนี่ย โซชาจะต้องถ้าไม่ถูกไล่ออกไปก่อนนะโซชาจะต้องปรับปรุงทัศนคติใหม่นะครับผมกล้าลุยกล้าเล่นมากกว่านี้แล้วนักเตะคนไหนที่ฟอร์มไม่ดีเนี่ยก็กล้า drop บ้างนะครับผมอย่างแม็กควายอย่างเงี้ย ผมว่าอาจจะให้โอกาสคริส สมอลลิงก็ได้ถ้าไม่ขายเขาไปก่อนนะหรือมาร์กอสโลโฮก็เป็นได้นะ แล้วก็ นักเตะแต่ละตำแหน่งคงต้องจัดตำแหน่งให้รู้หน้าที่ของตัวเองไม่ต้องแบบอย่างเช่นลุคชอเงี้ยมึงไม่ต้องมาแบบวิ่งจากแบ็กซ้ายมาช่วยแบบเซนเตอร์มากเกินไปเงี้ยเคลียร์บอลก็ต้องเคลียร์บอลให้มันเด็ดขาดนะครับผมเล่นบอลให้มันน้อยจังหวะอย่างเช่นป็อกบาได้บอลเงี้ยไม่ต้องแบบไปถือบอลไปครองบอลกับตัวมากเกินไปถ้าไม่อย่างนั้นบอกเลยว่าแมนยูเนี่ย10 อันดับแรกเนี่ยอาจจะไม่ติดก็เป็นได้นะถ้าแมนยูยังเล่นอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็คงต้องตามดูกันต่อไปซึ่งเดี๋ยวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาอีกทีในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านะฮะแมนยูเนี่ย จะมีคิวไปเยือนนิวคาสเซิลครับในอีก2อาทิตย์แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย จะ ไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันปาร์คนะครับเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับนัดนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อีก2อาทิตย์เนาะ